กระผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชวนหลีกภัย ที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ผม ชื่นชมในคำพูดของท่านว่า เราในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ จึงเป็นที่มาของการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาจนถึงวันนี้ อันนี้ขอบคุณด้วยความจริงใจ เพราะเราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน จำเป็นจะต้องหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อประชาชน ท่านประธานครับ วันนี้สถิติตายสูงสุด ติดสูงสุด เพิ่มขึ้นทุกวัน สถานการณ์อย่างนี้ ผมถามท่านนายกหลายครั้งแล้วว่า ท่านประยุทธ์ ตกลงงบ วัคซีน ที่จะซื้อวัคซีนโควิดเนี่ย ท่านตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ ท่านตอบว่าเดี๋ยวให้มันระบาดเยอะๆเดี๋ยวผมก็เอางบโยกงบนู้นโยกงบนี้มาโยกมางบกลางมา วันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชื่นใจสำหรับพี่น้องประชาชนว่าท่านจะตั้งงบประมาณสักเท่าไหร่เพื่อให้เพียงพอต่อการซื้อวัคซีน พี่น้องประชาชน ผู้ด้อยโอกาส รอ รอที่จะฉีดวัคซีน รอแล้วรอเล่าลงทะเบียน สองเดือนสามเดือนมาแล้วก็ยังไม่ได้ฉีด ตกลงจะได้ฉีดเมื่อไหร่ วันนี้ วัคซีนที่ท่านใช้อยู่แทบจะไม่มีความหมายอีกแล้ว พันธุ์ใหม่เข้ามาอีกแล้ว ผมฉีดสองเข็มผมก็ยังไม่มั่นใจว่าชีวิตจะปลอดภัยหรือไม่ ท่านประธานครับ เงินที่จะบริหารจัดการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยที่จะต้องกลับบ้านมีไหมพูดสักคำไหมท่านนายกประยุทธ์ว่าท่านจะใช้เงินงบประมาณงบกลางเนี่ยช่วยพี่น้องกลับบ้านสักกี่บาทไม่มีคำพูดจากปากของท่านเลย ท่านประธานครับ ประเทศเข้าสู่ความสับสนวุ่นวาย สับสนอลหม่าน มีข่าวปลอมข่าวลือมากมายเพราะบริหารจัดการไม่ได้ ตกลงว่า พระราชกำหนด ภาวะฉุกเฉินเนี่ย มีความหมายไหม ใช้ได้ไหม การล็อกดาวน์แต่ละจังหวัด ล็อกดาวน์กรุงเทพ ท่านคิดว่ามันจะใช้ได้ไหม มันจะล็อกได้ไหม วันนี้ ผู้นำชุมชนอสมหรือคนที่เกี่ยวข้องที่จะมาตั้งด่านที่จะมาดูแลเขาไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีงบประมาณ ที่จะมาดูแลตามท้องถนน ทุกคนยากจนหมดเอางบมาสิครับท่านประยุทธ์เอามาให้จังหวัดเขาไปดำเนินการล็อกดาวน์ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็หมดตังค์แล้วหมดตัวแล้ว ใช้เงินส่วนตัวจนไม่มีเงินจะใช้อยู่แล้ว และใครจะมาทำงานให้ท่าน ใครจะมาทำงานให้ท่านประยุทธ์เงินไม่มี ส่งเงินไปที่จังหวัดสิครับส่งเงินไปที่อำเภอส่งเงินไปที่หมู่บ้าน เขาจะได้ทำการล็อกดาวน์อย่างที่ท่านพูด ท่านประธานครับ วันนี้ สมุนไพรไทย กระชายขาวฟ้าทลายโจร มะนาว ขิงกระเทียม เหล่านี้ มีอยู่ทั่วประเทศ ซื้อมาแจกสิครับ หรือเอาเงินที่แจกนั่นเอามาซื้อ เงินที่จะแจกนะครับคนละครึ่ง คนจนทั้งหลายเอามาแจก ซื้อสมุนไพรจากชาวบ้าน เอามาแจกกันให้กินทั้งประเทศ รอวัคซีนไม่ไหวแล้ว วันนี้คนในเมืองเนี่ย ไม่รู้จะไปหากระชายขาวที่ไหนชื่อรู้แต่ชื่อแต่ไม่รู้จักกระชายขาวคืออะไร ขิง ถ้ามันไม่พอนำเข้าจากต่างประเทศ เขาก็ทดลองในคุกมาแล้วไงครับ ในคุกหลายคุกอ่ะเขาก็ใช้สมุนไพรกันทั้งนั้นไม่มีวัคซีนให้ฉีดในคุก มันก็หายได้ หรือว่าไม่อยากให้มันหาย หรืออยากให้โควิดมันระบาดเยอะๆจะได้ซื้อวัคซีนเยอะๆ ท่านประธานครับ วันนี้ ผมขอร้อง ขอร้องท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ขอท่านเถอะ ท่านคิดว่า ท่านเป็นอะไร ท่านยังอยู่ดีใช่ไหม อำนาจยังอยู่ดีใช่ไหม มันไม่มีใครกล้ากับสามปอไม่มีใครกล้ากับท่าน เพราะท่านมีปืน สักวันหนึ่ง ทนไม่ไหว สักวันหนึ่งประชาชนจะทนไม่ไหววันนี้ขอให้ท่าน ได้นึกถึงประเทศชาติและประชาชน ลาออกจากตำแหน่งไปซะ ให้คนที่เขามี วิสัยทัศน์มีความตั้งใจคนใหม่ มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ประเทศชาติจะได้รอดพ้น จากวิกฤตอันนี้ขอบคุณครับท่านประธาน